รายการนี้มีบริการคำบรรยายแทนเสียงและบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล สงสัยไหมเล่า
สงสัยไหมเล่า
ทำไมถุงขนมขบเคี้ยวถึงต้องอัดลมให้พอง
อืมถุงขนมเนี้ยแบบ ป่องมาตั้งแต่ยังไม่เปิดเลยเนาะ
เขาก็ต้องทำพองๆแหละ มันจะได้ดูแบบปริมาณเยอะ
ไม่ เพราะว่ามันแบบว่ามันจะป่องเฉพาะพวกขนมแบบกรอบๆทอดๆมันช่วยในเรื่องป้องกันความหืนอยู่แล้วแน่นอน
ๆ โอ้ย เชื่อฉัน ป่องปริมาตรเยอะน่ากิน
ไม่เกี่ยวอย่างอื่นไม่ป่องก็น่ากิน
โอ้ยหงหืนอะไร เปิดแล้วยังไม่หืนเลย
ก็เพราะว่ามันป่องมาตั้งแต่แรกไงจ๊ะ ถ้าถุงไหนแบนเปิดมารับรองหืนจ้า อันนี้แบบว่าเราเปิดมาตอนถุงป่อง มันก็เลยไม่หืน
ป่องน่ากิน ป่องน่ากิน
อ่าจริงๆแล้วถุงขนมนะคะที่มีลมนะคะหรือว่าลมที่อัดเข้าไปในถุงขนมนั้นนะคะไม่ใช่อากาศทั่วๆไปแต่ว่ามันเป็นแก๊สไนโตรเจนนะคะที่ผู้ผลิตนะคะอัดแก๊สเข้าไปเพื่อทำให้ขนมในห่อนั้นไม่เหม็นหืนเพราะถ้าเราสังเกตดีๆขนมที่บรรจุห่อภัณฑ์นะคะก็จะเป็นขนมประเภททอดกรอบอะค่ะและที่สำคัญนะคะเวลากระบวนการขนส่งอะค่ะจะทำให้ขนมนี้ไม่แตกไม่หักง่ายเวลาถึงมือผู้บริโภคค่ะแก๊สที่อัดลงไปในถุงขนมนะคะไม่ได้มีอันตรายต่อร่างกายส่วนคำแนะนำในการทานขนมนะคะจริงๆต้องบอกว่าขนมกรุบกรอบเหล่านี้นะคะมักจะผสมไปด้วยโซเดียมถ้าเราดูฉลากโภชนาการแล้วจะเห็นว่ามีปริมาณโซเดียมค่อนข้างเกินในแต่ละวันซึ่งถ้าเราอยากรู้จริงๆว่าเราควรจะบริโภคเท่าไหร่ให้ดูฉลากโภชนาการที่มีคำว่าโซเดียมถ้าเกิน สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัมนะคะนั่นคือเราทานปริมาณโซเดียมที่เกินค่ะเพราะว่าในหนึ่งวันนะคะปริมาณโซเดียมจริงๆค่ะที่เราทานมักจะมาจากในอาหารและถ้าหากว่าเรากินขนมกรุบกรอบพวกนี้เสริมเข้าไปปริมาณโซเดียมมันก็จะค่อนข้างเกิน
หากคุณมีคำถามที่สงสัยเราพร้อมไขให้คุณทุกคำตอบเพียงส่งคำถามของคุณมาที่ Facebook Fanpage สงสัยไหมเล่า แล้วเราจะมาไขข้อสงสัยไปพร้อมกันครับ